ไอ้ตัวเก่าไม่ได้เว้ยถ่าย ทำนู่นนั่นแรกมาเลย
ครับผม ภาพมันแหลกปุ๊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 ก
เออนี่มันได้กี่ภาพวะ
ได้กี่ภาพแล้ว
ถ่ายเนี่ยมาดูโยมเนี่ย
ครับ
ถ่ายเอาถ่ายไป
ถ่ายโรดนอ
ถ่ายมาถ่ายมาเรื่อยๆ เดี๋ยวไม่ถูกไม่ติด ถ่ายมา
ติดเนี่ยนอน
ติดแล้วล่ะ
แค่1 นาทีแล้วครับมึงนะ
แหละ
40 นาที
อีก อีกสุดท้าย สุดท้าย
ต้องถ่ายตอนทำด้วยตอน
น้อย
ไร ที่ครับ
น้ำอะไรวะอย่าเล่นน้ำ
เนี่ย มันมาฉีดขาผมเลย
นี่มันเจียวหัวแตกนี่บอกยาก
เราจะกำลังใช้ลมพัด
ชอบเป็นนะ ดีนะ
อย่าไปลงอย่าไปลองอย่าไปเอาอย่าไปกิน เออมานั่งคนเดียว
เฉยฉีดไปไม่ต้องมาฉีดใส่คน ฉีดใส่คนนะตี
ฮะ ไม่ได้ไปพนิมนต์ที่อื่นมาแล้ว เออ คิดว่าไปไม่ได้ไงก็เลยเอาที่อื่น
แล้วนี่มีเล่นเพลงเนี่ย
ถอยทัดถอย
คิดว่าไปไม่ได้
นะแกบอก
แต่ว่า พระไม่อยู่ วันจันทร์ที่อะไรกัน
จันทร์ที่
เก้าอยู่พ่อไม่อยู่ พ่อไม่อยู่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้พระไม่อยู่เลย พรุ่งนี้หลวงพ่อไม่อยู่หลวงพ่อไปเสกว่าโยม
ก็คือว่าพรุ่งนี้ผมไม่ต้องหุงข้าวต้มใช่ไหม
พรุ่งนี้ โอ้อยู่วัดกรุงเดินว่ะ งั้นต้องขึ้นไปฉัน เดี๋ยวพรุ่งนี้อยู่ อ้าวกระดานล้มแล้วลงมาดึงขึ้นนี้
ให้ฝากตั้งก่อน
ก็เอาให้น้องเอาเยี่ยม มันไม่รับฝาก
โอ้บอกถือให้หน่อยเออเอามาใส่เครื่องก็ได้
กระเป๋าไง
พูดอะไรวะ
ผมไม่มีกระเป๋า
สวยเลยหลวงพี่
เนี่ย
ออกงานได้เลย
เนี่ยถ้าดอกเนี่ยเสมอกันนะ
มือ
เดี๋ยว เฉียบ
ในตัวนี้มัน7อันนั้น6เราทำแบบแต่ละอย่างเลย
มือจะไปแล้ว
ถ้าได้เลยหลวงพี่ผม
เขายังนะ
อันนี้ผ้าโยมมันถวาย
ขอมาทำให้ผ้ายืมขอเขา
ขอที่ไหน
จะก็ได้น้อยมีก็เลยยืมเขามา
ม้วนเท่าไหร่เนี่ย
น่าจะเป็นพันอ่ะ แต่ในโรงเกลือไม่น่าถึงน่าจะ700-800เกลือ
ลงเกลือ800
ถือ
โอ้มึง
บอกโยมนะ
700ก็มี
เอาสีอะไร
แล้วได้ ไปหลายสี
สีแดงอะไร
แดง
สีแดง
พูดอะไร
แดง
โอ้ชมพูสีขาวสีดำสี
แต่งานจริงๆอ่ะงานพวกทหารอะไรก็ใช้สีนี้นะ
ถ้าเกี่ยวพอมันถ้าเราจะเล่นพวกผ้ามันต้อง ขายต้องลงทุนเป็น50,000ถึงจะครบสีอ่ะ
นิกกี้ไป
เราไม่ได้เป็น
เนนถ่ายอะไรอ่ะ
น้าบอกให้ถ่าย
แล้วเนนถ่ายเห็นตรงน้ำไหมเนี่ย
ไม่เห็น
เนนถ่ายมันโดนที่เขาพันเนี่ย ประมาณเนนถ่าย
ยิงฉันไม่มืดแล้ว
พรุ่งนี้ว่าจะสอนเดี๋ยวโยมพรุ่งนี้ว่าจะเอาสมุดมา
พี่ก็จะเล่นเอา
สอนพุทธประวัติ
ผมมานั่งดูได้ไหม
ขำ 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 ขำดิฮ่าฮ่า
เที่ยวงานแดงดีกว่า แน่ขอ20 บาท
ไม่มี
เขาเข้ามาติด
เทศบาลเขาเข้ามา
มีอยู่80ซื้อน้ำกินหมดแล้ว
แล้วถ่ายผมทำไมเนี่ย
ก็มานั่งบังอ่ะ
เพราะผมอยากนั่งอ่ะผิดเลยค่ะ
ถ้าซื้อท่านในน้อยอยากอันนี้แหละ เอา ก็ลูกดิเออ จะมานั่งบังพื้อ
ผมกำลังซักผ้าเลย
เอาตีเพื่อ เดี๋ยวตีที่โล
กำลังซักผ้าเลยโอ้ฝนมาแล้วโอ้ไม่ต้อง ไปมาฝนไหนหยุดโอ้โดนซักอีก วันเดียวสามตะกร้าสี่ตะกร้าให้ผมซักคนเดียว
พรุ่งนี้
ใช่ไปมาอาจต้องลาพักขึ้นลาก็ได้
เดี๋ยวดูตอนเช้าว่าพอกับข้าวพอไหม
ใช่
คุณเดินพระ
ไม่แต่งอ่ะ
แต่ค่ำ
มีเงินแน่
โอ้จน
อ้าวผมจนยังไม่ได้รวยเหมือนเนนไอ้ผมยืมตังค์ก่อนไหมล่ะ
จน จน จน
หมี หมีต้องไปสั่งสับกับ
ยืมจะมีปัญญาใช้เหรอยืม 10,000
ตับกับไส้ไว้ก่อนนะเนี่ย
เหรอ
โอ้ผมมีเยอะแหละ
พรุ่งนี้วันพระ
ฮะ
อันนี้ขี่รถมานี่
คุณโยนพระ
จะไม่รู้สิ
เน้น
จะยืม10,000แต่ว่า
พอนปูอ่ะ
มีปัญญาใช้เองหรือเปล่า มีแล้วจะ
เฮ้ย
ไปเรียก
มายืม
โล
เนนโตมาช่วยป่ะ
ทำไมล่ะ
โลไปซื้อเอ็น
ไปเรียกเนนโตมาช่วยกันป่ะ
ตัดหญ้า
เนนกรมุ่นเนนอะไรอ่ะ
ที่ ร้าน 20 บาทอะ
ไปเรียกเนนเอ้ย
ดูนะตรงไหน
เนนฟัดพูดอะไรเนนแล้วมา
เรียบร้อยครับนะ
ขนาด
ช่วยกัน
นะครับพอยังครับ
ร้าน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 
ตีจนมือผมเองครับ
ดูจาก
ร้านร้านตรงไอ้หอรายการนั่นนะ
20
เดินกลับที่ใหม่
เออร้าน20 บาท
เรียกเนนโตมาทั้งหมดอ่ะ
ไปเดี๋ยวขึ้นรถไปด้วย
ผมพามาถ้าอยากไปอ่ะ
รอเล่น
ว่าอย่างไรอเจ้าของนะครับ
มาดูดิ
เงินครับ
พอยังครับนะ7 นาทีแล้ว
ลองดูเอา